เงียบแล้วเข้ากลีบเมฆไปแล้วเออมาแล้วนะทุกคนตัวอักษรภาษาจีนของเรานะเกมโบนัสนะไปค่ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะขูดเองนะเดี๋ยวเราไปทุบไข่กันเลยเด้อ ไปค่ะเกมโบนัสของเรานะรอบนี้เออเลขสิบมานะเลขสิบมามาหนึ่งตัวแล้วนะคะมาหนึ่งตัวมาสองตัว สามตัว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้กลับมาอยู่กับไทเกอร์พารวยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปขูดไข่กันนะคะเราไม่ได้ขูดหลายวันแล้วเนาะ เกมขูดไข่ของเรานะคะอยู่ในค่าย ซี คิว ไนน์ นะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ slot itp นะคะสำหรับวันนี้ไทเกอร์เอาทุนมาที่สี่ร้อยห้าสิบกว่าบาทเนาะเดี๋ยวเราจะไปขูดกันที่ใบละสิบบาทเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจอยากเล่นเกมกับไทเกอร์นะคะเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดนะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะฝากถอนเริ่มต้นที่หนึ่งบาทเท่านั้นนะฝากถอนระบบออโต้รวดเร็วทันใจ ลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะสมัครสมาชิกกับไทเกอร์วันนี้หนึ่งร้อยบาทนะสมัครสมาชิกกับไทเกอร์วันนี้หนึ่งร้อยบาทไทเกอร์มีกลุ่มให้เข้านะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนำเล่นบาคาร่าหรือว่านำเล่นสล็อตนะคะอ่ะยังไม่จบนะสมัครวันนี้หนึ่งร้อยบาทสามารถเอาสลิปโอนเงินนะคะไปลุ้นเล่นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีอีกนะคะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อกับกิจกรรมทายผลบาคาร่านะคะแล้วก็ยังมีของสมนาคุณอีกมากมายเลยนะคะสมัครวันนี้หนึ่งร้อยบาทนะมีแต่คุ้มกับคุ้มนะทุกคนค่ะมีแต่คุ้มกับคุ้มนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทุนน้อยทุนหนึ่งร้อยบาทนะอยากเล่นเกมขูดไข่แบบไทเกอร์นะคะเกมขูดไข่ของเราจะเริ่มต้นที่ใบละห้าบาทเท่านั้นนะคะจะขูดเริ่มต้นที่ใบละห้าบาทเท่านั้นเด้ออย่างนี้ต้องลองนะไม่ลองไม่ได้นะเกมขูดไข่บอกแล้วว่าขูดอย่างเดียวนะทุกคนค่ะขูดอย่างเดียวได้เงินแบบง่ายๆเลยนะวันนี้ไทเกอร์นะขูดใบละสิบบาทเออเนี่ยเห็นไหมขูดแค่สิบบาทก็ได้นะ อ่ะขูดห้าบาทก็ได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจเดี๋ยวไทเกอร์จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ไปอ่ะเดี๋ยวพูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูเกมกันแป๊บหนึ่งนะไปดูเกมกันก่อนเลยนะคะอ่ะมันก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะรอบไหนที่มันได้ตัวอักษรภาษาจีนนะทุกคนค่ะมันก็จะได้เกมโบนัสนะพอตัวอักษรภาษาจีนครบสามตัวนะคะเกมโบนัสของเราก็จะมานะอย่างนี้เราก็จะได้ทุบไข่แล้วนะถ้าเราขูดไปตัวเลขสิบมานะทุกคนค่ะเลขสิบมาเงินรางวัลของเราก็จะคูณสิบเท่าไปเลยนะแต่ถ้าได้เลขอื่นก็ต้องไปลุ้นอีกทีด้วยว่าจะได้เงินรางวัลเท่าไหร่อามาเมื่อกี้ฟาดมาแล้วสิบบาทนะเออขูดสิบบาทก็ได้สิบบาทก็ยังถือว่ายังดีว่าได้นะคะอ่ะไปห้าหนึ่งนะรอบนี้จะมาอีกหรือเปล่าเออมาห้าสองอีดอกมาห้าสองนะรอบนี้สี่ห้ามาอีกไหมเออเงียบกริบเข้ากลีบเมฆไปเลยจ้ะพี่ไปค่ะรอบนี้ศูนย์สองนะศูนย์สองเออก็เข้ากลีบเมฆไปอีกแล้วนะคะสี่หนึ่งอ่ะเห็นหนึ่งสี่นะทุกคนค่ะเห็นหนึ่งสี่เออมารอบนี้สี่หนึ่งจัดมาสามสิบบาทเลยนะใส่สี่สามสี่สามเออมาสิบบาท อ่ะก็ยังดีนะคะยังดีกว่าไม่ได้นะ อ่ะไปดูกันต่อนะรอบนี้ห้าสี่นะทุกคนรอบนี้ห้าสี่เออเข้ากีบเมฆไปแล้วจ้า รอบนี้สี่หกมาอีกไหมสี่หกมาจ้ามาสิบบาทโอ้โหก็ยังดีนะเดี๋ยวปล่อยให้เกมขูดไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจเดี๋ยวไทเกอร์จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะสามารถ add ไลน์นะสามารถ add ไลน์นะคะมาสมัครสมาชิกกับไทเกอร์ได้เลยนะคะรอบนี้ห้าสี่เอออีดอกห้าสี่เข้ากีบเมฆไปแล้วนะจ๊ะไปค่ะรอบนี้ศูนย์หกมาอีกไหม โอ้โหมีแต่เข้ากีบเมฆทั้งนั้นเลยนะอ่ะเห็นแล้วสี่สี่ สี่สี่รอบนี้จัดมาสามสิบบาทไปเลยค่ะห้าหกนะคะห้าหก เออเห็นแต่ห้าห้า เดี๋ยวไปดูสี่สี่กันนะสี่สี่มาอีกหรือเปล่านะเออไม่มามาทุกสีนะคะยกเว้นสี่สี่ สามสี่เออมารอบนี้แตกนอกเลขสิบมาจ้า ไปค่ะรอบนี้เงินรางวัลคูณสิบเท่าไปเลยนะเห็นไหมคะทุกคนค่ะมันง่ายมากๆเลยแค่ขูดขูดไปถ้าฟุกเจอเลขสิบอย่างนี้เงินรางวัลก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะคะเงินรางวัลเลขสิบมานี่เงินรางวัลคูณสิบเท่าไปเลยนะคะเออตอนนี้เกมโบนัสก็ยังไม่มาเลยมันเงียบมากเลยนะทุกคนมันเงียบมากเลยรอบนี้จัดมาสิบบาทนะเออไปอีกไปอีกสองสี่ สองสี่ สองสี่ได้มาสามสิบบาท ไปค่ะศูนย์สามมาอีกหรือเปล่าศูนย์สามเออก็ได้มาอีกสิบบาท มาอีกไหมมาอีกไหมเงียบแล้วนะเงียบแล้วเข้ากีบเมฆไปแล้วเออมาแล้วนะทุกคนตัวอักษรภาษาจีนของเรานะเกมโบนัสนะไปค่ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะขูดเองนะเดี๋ยวเราไปทุบไข่กันเลยเด้อ ไปค่ะเกมโบนัสของเรานะรอบนี้เออเลขสิบมานะเลขสิบมามาหนึ่งตัวแล้วนะคะมาหนึ่งตัวมาสองตัว สามตัว สี่ห้าเออแจ๋วเลยพี่มาห้าตัวนะทุกคนค่ะตัวละสิบบาทมาห้าตัวตัวละสิบบาทห้าสิบคูณสิบเท่าไปเลยนะตอนนี้อ่ะรอบนี้ก็แตกมาห้าร้อยนะคะ แตกมาเลยห้าร้อยโอ้โหก็ยังดีนะคะเอาทุนมาก็ยังถือว่าได้นิดได้หน่อยนะถือว่าไม่ขาดทุนตัวเองอ่ะไปค่ะไปขูดกันต่อรอบนี้สี่หกจะมาอีกหรือเปล่านะไปค่ะสองหนึ่ง เออยังเงียบอยู่นะสองหนึ่ง รอบนี้หนึ่งเจ็ดนะหนึ่งเจ็ด เออดีจัดเลยหนึ่งเจ็ดไม่มาเลยนะไปค่ะดอกนี้มาอีกไหมเออมาอีกสามสิบบาทนะ ไปค่ะศูนย์สอง ศูนย์สองมาอีกไหมโอ้โหได้ตัวอักษรภาษาจีนมาแทนนะคะเกมโบนัสรอบนี้ศูนย์หนึ่งเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะศูนย์หนึ่งเออก็ได้มาอีกสามสิบบาทนะอ่ะสำหรับวันนี้นะเราได้เงินรางวัลกลับบ้านพอสมควรนะทุกคนค่ะยังถือว่าได้กำไรนะก่อนจบคลิปวันนี้นะเธอก็ขอฝากเว็บยูฟ่าเจ็ดสี่เจ็ดด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ